สัตหีบฝนตกครับวันนี้โอ้บรรยากาศ ดู เจ้านกน้อยนะ คงจะหนาวเหมือนกันนะน่ะนะ คอย สลัดปีกนะ อืม เนี่ย ก็โชคดีฮะฝนตกไม่มีลมอะไรที่รุนแรง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศสวยงามฮะฝนตกก็พามาชมนกด้วยนะฮะ อันนี้เป็นนก อีแพรดอกดำหรือว่านกหางพัด ตัวจะเล็กกว่านก กางเขนบ้านอยู่สักหน่อย สงสังเกตหางเขาจะเหมือนพัดนะ นี่ และตรงอกก็จะมีสีดำนะ ขนก็จะออกสีเทานะ แต่ถ้าเป็นนกกางเขนบ้านจะ ขนสีดำนะสีดำ แล้วก็เป็นนกประจำถิ่นนะนะ อยู่แถวนี้ คอยเก็บกินแมลงหนอนอะไรแถวนี้ อ่ะหนูนะอยู่กลางฝนนั่นแหละฮะ นี่ก็หลบหนีฝน ก็อยู่แถวนี้แหละฮะนะ อันนี้ก็เป็นต้น อินจันนะ เป็นลูกอินลูกจัน ต้นไม้แต่ว่า มีผลสองอย่างนะ มีผลเป็นลูกอินและลูกจัน ถ้าเป็นลูก อินเนี่ยจะ ลูกกลมๆนะแต่ถ้าเป็น ลูกจันก็จะเป็นลูกแบนๆ ลูกอินเป็นลูกที่มีเมล็ดนะลูกจันจะเป็นลูกที่ แบนๆไม่มีเมล็ด เนี่ยความมหัศจรรย์ของไม้ต้นนี้ฮะนะ ก็เป็นไม้ที่โบราณโบราณนะเนี่ย ลักษณะต้นเขาก็ไม่ได้สูงใหญ่ฮะ ก็ค่อนข้างโตช้าเหมือนกัน มีลูกมาก็ไม่ทันกระรอกฮะกระรอกนี่เยอะจริงๆฮะ ชอบฮะ ชอบกินลูกจันทร์ลูกอินเนี่ย อ่ะวันนี้ก็พามาชมธรรมชาติกันฮะฝนตก แล้วก็เลยชมนก เกาะอยู่บนต้นอินจันทร์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ